เฮ้ย <coughs> ดิแท็กเล่นเล่น สักกี่บาดี น้ำหน้าอย่างมึงเอาส้นตีนเขี่ยก็พอเซฮ
ไอสัตว์ตั้งแต่เป็นเมนดูทรงนักเลงไม่เบาทำเป็นเก่งไม่กลัวไม่เก่งแข่งแต่เพลงก็ไม่เอาทำเป็นภาพเหมือนมึงไม่แค่แต่ชอบมองแงก็ไม่เอาที่มึงดังแต่เขาไม่แลมึงชอบต่อยแยเขาไม่เอากูไม่ขาวกูไม่เทาเพราะกูดำสนิทถ้ามึงไม่เก่าจะโดนไล่เอาระวังโดนล่อคาถิ่นต้องให้กูตบเพื่อดึงสติว่าตอนไม่ดังมึงไม่เผากูเตือนมึงไว้หาเรื่องคนผิดระวังจะดังไม่ยาวสรุปจะเอาไม่เอาเรื่องสร้างภาพตีแบบกูบอกว่าเบาได้เบาต่อให้พวกมึงมาเป็นแสงกูจะเป็นเงาใต้เงาถ้ายังแม่งมาเดียวกับกูมึงว่ามันเอาไม่เอาแต่ไม่เอาหรอกไอสัตว์นี่โอ้แม่งอย่างจีอยู่บนพวกแม่งอย่างดิ้นอย่างวิ่งแต่อยู่ตอนหน้านี่อย่างนิ่ง fucking เตอร์น้ำลายกูซัดได้ตายให้ดับสิ้นมึงเห็นในเกมกูอาจรีบแต่นอกเกมกูปานีตมึงควรกลับไปเพื่อรับมีดรับคมเชื่อป่ะพอกูท้าตัวตัวแม่งก็ไม่เอาสักคนกูเล่นพวกแม่งเสร็จกูเปิดหน้าต่างแล้วรับลมหน้าเฮียอย่างพวกแม่งถ้าไม่มีตังก็ไม่มีใครเขารักลงหรอกไอสัตว์และกูบอกว่ากระจอกไม่ได้อยู่ในระดับโดนกูจับเข้ากระสอบแล้วไม่ต้องงอกูจะบอกกูไม่ตอบในไอสัตว์เรื่องที่กูถนัดคือให้หมัดเป็นคำตอบ motherfucker กูเลยบอกให้แม่งถอดออกถอดก่อนถ้ามึงอินกับบทแสดงก็ใส่ต่อหลอกต่อซัดกับกูไปเลยก็ได้ไม่ต้องมาพูดเป็นช็อตช็อตกูไม่อินกับหัวโขนที่เฮียนั่นโดนยังเนาะเนาะเบาะเบาะความเป็นจริงมึงเป็นได้แค่ไอ้กระจอกปอดปอดเอากับกูเมื่อไรสัตว์มึงตอบก่อนตอบก่อนกูไม่อินกับหัวโขน ฮะพวกแม่งทำเป็น rich อ่ะกูไม่มีเงินให้กับพวกสนิทถ้ามึงคิดว่าเงินมันซื้อใครก็ได้มันไม่ใช่กับพวกกูเพราะต่อให้ตายกูก็ไม่ขายเพื่อนไม่เป็นไปตามทำให้คนทั้งหลายเชื่อมึงอาจชอบเหยียบแล้วก็อีกหลายๆเรื่องแล้วมึงอาจเป็นสายรวย
ควยกระจอกไอ้เหี้ยไปไปไปไกลตีนไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกาก